ครอบครัวของจูด เบลลิงแฮมแข้งฟอร์มแรงทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวลือว่าได้เลือกทีมใหม่ให้กับนักเตะแล้วและกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ย้ายทีมไปร่วมทัพทันทีคริสเตียนฟอกจากสปอร์ตบิลสื่อดังแห่งเยอรมนีได้ระบุว่า ครอบครัวของจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษ ได้สนับสนุนให้เจ้าตัวย้ายไปร่วมทีมกับหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับเบลลิงแฮมวัย 19 ปีสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้มาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2020 และสามารถพาทีมชาติอังกฤษผ่านทะลุถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อย โดยมีกระแสข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในทวีปยุโรป ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแล้ว เนื่องจากครอบครัวของนักเตะสนับสนุนอย่างเต็มที่ลิเวอร์พูลคือทีมเต็งที่จะได้เซ็นสัญญากับเบลลิงแฮมจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยการพูดคุยนี้ก้าวหน้ามากกว่าสโมสรเรอัลมาดริดครอบครัวของเบลลิงแฮมอยากให้ย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่า งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย